บัดนี้จะแสดงธรรมะ เพื่อเป็นอุปการะแก่การปฏิบัติกรรมฐานของท่านสาธุชนทั้งหลายต่อไป นัยยะแห่งพระพุทธดำรัส ที่ตรัสแก่นันทมานพมานพนั้น ได้ทรงแสดงว่า บุคคลผู้ใด ได้ปล่อยวางสิ่งที่ตนเห็น ได้ยินได้ทราบได้รู้ ละทิ้งมงคลทั้งหลาย กำหนดรู้ตัณหาละอาสวะได้แล้ว บุคคลผู้นั้น ชื่อว่าเป็นมุนีที่ข้ามพ้นชาติชราได้อย่างแท้จริง พระพุทธดำรัสที่สัตว์นั้น เป็นการสัตว์ถึงเป้าหมายชั้นสูงสุด ที่สำนวนบาลีท่านใช้คำว่าถือเอาพระอรหันต์เป็นยอด ดังนั้นในขั้นตอนของการปฏิบัติ ที่ได้กล่าวมาแล้วโดยลำดับ จึงเป็นการชี้เห็นว่า ข้อปฏิบัติบางระดับที่ทรงสอนให้ละ ในตอนสุดท้ายนั้น แต่จริงแล้วในตอนต้นๆบุคคลก็ต้องอิงอาศัยสิ่งเหล่านั้น ทำนองเดียวกับการขึ้นบันได หรือว่าการอาศัยยานพาหนะ หลายผลัดไปสู่สถานที่ต่างๆหรือว่าการอาศัยยานพาหนะข้ามฟาก ในช่วงหนึ่งก็ต้องอาศัยสิ่งเหล่านั้น แต่ว่าเมื่อถึงจุดหมายปลายทางก็ต้องทิ้งสิ่งเหล่านั้น ตอนนั้นจึงทรงอุปมาธรรมะที่ทรงแสดงว่า เหมือนกับแพที่บุคคลอาศัยข้ามฟาก คืออาศัยช่วงหนึ่งแล้วก็ต้องทิ้งในช่วงหนึ่ง ในช่วงที่จำเป็นจะต้องอาศัยถ้าไม่อาศัยก็ไปไม่ได้ แต่ถึงช่วงที่ต้องทิ้งถ้าไม่ทิ้งก็ขึ้นฝั่งไม่ได้ ทำนองกับบุคคลที่อาศัยแพข้ามฟากเรืออาศัยเรือข้ามฟาก ในช่วงที่อยู่ในแม่น้ำก็ต้องอาศัยเรือ แต่พอถึงตลิ่งแล้วต้องการจะขึ้นฝั่งก็ต้องทิ้งเรือฉะนั้น ในการ ทรงสอนให้พิจารณา ถึงตัณหา ขั้นตอนในการพิจารณานั้น ได้แสดงไว้เป็นสามลำดับด้วยกัน ลำดับแรก เรียกว่าญาตปริญญาคือการกำหนดการกำหนดรู้การพิจารณาซึ่งตัณหาทั้งหลาย ตัณหานั้น เมื่อกล่าวโดยแหล่งที่เกิด ว่าจะเกิดจากหกแหล่งใหญ่ๆด้วยกัน แม้จะมีการจำแนกแสดงตัณหาออกไปวิจิตรพิสดารอย่างไรก็ได้ที่ท่านพูดว่ากิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด ซึ่งดูแล้วก็ออกจะมากเหลือเกิน เกือบจะกำหนดกันไม่ก็ได้ แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วตัณหานั้นจะบังเกิดในอารมณ์หกประการเท่านั้นเอง คือรูปตัณหา ตัณหาที่บังเกิดขึ้นในรูป สัททตัณหาตัณหาที่บังเกิดขึ้นในเสียง กันทะตัณหาตัณหาที่บังเกิดขึ้นในกลิ่น รสตัณหาตัณหาที่บังเกิดขึ้นในรส ปุถะตัณหาตัณหาที่เกิดขึ้นในสัมผัสคือเย็นร้อนอ่อนแข็งที่บุคคลไปถูกต้อง และธรรมตัณหา ตัณหาในอารมณ์หรือในธรรมะที่บุคคลเก็บสะสมไว้ภายในจิตใจของตน ดังนั้นในขั้นตอนของการพินิจพิจารณานั้น เนื่องจากบุคคลต้องเกี่ยวข้องกับอารมณ์ทั้งหกอยู่ตลอดชีวิต บางครั้งแม้ในยามขวัญก็ยังเกี่ยวข้องกับ ธรรมตัณหา คือตัณหาที่บังเกิดขึ้นภายในอารมณ์ ก่อให้เกิดเป็นความฝันขึ้นมาในลักษณะต่างๆในการพิจารณาประเภทแรกที่เรียกว่าญาตปริญญาคือกำหนดรู้ด้วยการรู้นั้น ได้แก่ให้บุคคลศึกษาเรียนรู้ ถึงลักษณะของตัณหาในอารมณ์ทั้งหลาย ซึ่งในขั้นตอนที่เป็นรายละเอียดนั้น มุ่งที่จะให้สติของบุคคลระลึกรู้ ทุกขณะของความคิด แต่ว่าการจะปฏิบัติเช่นนั้นได้ ก็จะทำอยู่สองช่วง คือช่วงที่ ลงมือประพฤติปฏิบัติในกรรมฐาน กับในช่วงที่สติเข้าถึงความสมบูรณ์ ช่วงนอกนั้นบุคคลไม่สามารถที่จะระลึกได้ในทันท่วงทีได้ เพราะความเกิดขึ้นและเป็นไปอย่างรวดเร็วของตัณหา ซึ่งถ้าหากว่าบุคคลมองในแง่ที่ลึกซึ้งลงไป ก็จะพบว่าแท้ที่จริงกว่า จิตของบุคคลจะเกิดตัณหาในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนั้น ต้องอาศัยองค์ประกอบเป็นอันมากเหลือเกินจึงจะเกิดขึ้นได้ เช่นรูปตัณหาตัณหาในรูป ซึ่งเป็นรูปที่เกิดขึ้นจากใจของบุคคลไปกำหนดว่ารูปนั้นน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ แต่กว่าจะเกิดกำหนดเช่นนั้น ก็ต้องอาศัยองค์ประกอบใหญ่ๆสี่ประการในเบื้องต้น นั่นคือบุคคลมีจักษุประสาทที่ไม่พิการ สองรูปนั้นอยู่ในวิสัยของตาที่เห็นได้ ไม่ชิดตาและไม่ไกลจนมองไม่เห็น สามมีแสงสว่าง ที่ช่วยให้มองเห็นรูปนั้นได้ สี่ต้องมีมนสิการคือความสนใจหรือความใส่ใจ ที่จะดู แล้วก็เพ่งพินิจพิจารณาดู มาดูได้เช่นนี้มันก็เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณคือความรู้รูปทางตาขึ้นมา ในขณะนี้ได้พูดถึงขณะจิตซึ่งเกิดขึ้นระดับเร็วยังไม่ได้เป็นตัณหา ในชั้นต่อไปจึงเกิดเป็นผัสสะคือการกระทบกัน ระหว่างอายตนะภายในภายนอกแล้วก็วิญญาณ เมื่อเกิดเป็นผัสสะก็เกิดเวทนาคือความรู้สึกถ้ารู้สึกชอบก็เกิดสุขเวทนา ถ้ารู้สึกไม่ชอบก็เกิดทุกขเวทนา จากนั้นจึงเป็นตัณหา แต่ถ้ามองให้ลึกซึ้งลงไปก็จะพบว่า กว่าจะเกิดเป็นตัณหานั้นจะต้องอาศัยการกำหนดหมาย หรือความจงใจคิดหรือความเหนียวนึกในสิ่งในสิ่งเหล่านั้น เพราะรูปบางอย่างที่เราไม่เคยผ่านมา ไม่เคยพบเห็นมาในชั้นแรกก็จะไม่เกิดตัณหา เพราะยังไม่ถึงการวินิจฉัยว่ารูปนั้นเป็นรูปอะไรดีหรือไม่ดีมีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่าเป็นต้น บุคคลก็ต้องเก็บ คุณสมบัติของรูปเหล่านั้นเอาไว้ภายในใจเสียก่อน แล้วจึงมาผสมผสานกับความรู้รูปที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆความคิดทั้งสองกระแสก็ผสมผสานกันก็เกิดเป็นการกำหนดรูปเหล่านั้นขึ้นมา ซึ่งอาจจะกำหนดได้ทั้งสองแนว แต่ว่าทั้งสองแนวนั้นก็เกิดตัณหาด้วยกัน ถ้ากำหนดด้วยความน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ ก็เกิดกามตัณหาเกิดภวตัณหา ในรูปเหล่านั้น แต่ถ้าหากว่า รูปที่บังเกิดขึ้นนั้นไม่น่าใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจ ก็จะเกิดเป็นวิภวตัณหาคือต้องการใจรูปนั้นพินาศไปเสื่อมไปดับไป ซึ่งความรู้สึกในแนวนี้ ก็เป็นความรู้สึกแนวเดียวกับที่ ทรงแสดงไว้ในตอนต้นของมหาสติปัฏฐานสูตรที่ได้กล่าวมา นั่นก็คือถ้ากำหนดด้วยแนวของอภิชฌา ความเพ่งเล็งโลภอยากได้พอใจต้องการเพลิดเพลินกำหนัดยินดี ก็จะกลายเป็นกามตัณหาหรือภวตัณหา แต่ถ้ากำหนด ด้วยความโทมนัสคือความไม่พอใจไม่ชอบใจความเสียใจความทุกข์ก็บังเกิดขึ้น วิวัฏตัณหา คือความต้องการในสิ่งนั้นพินาศไปดับไปก็บังเกิดขึ้น ในชั้นของการพินิจพิจารณานั้นเนื่องจาก บุคคลต้องเกี่ยวข้อง กับ ประสาทสัมผัส คือตาเห็นรูปหูฟังเสียงเป็นต้นอยู่ เนืองนิด การพินิจพิจารณาจึงต้องพิจารณาทุกเรื่องที่เข้ามาสัมผัส อย่างน้อยก็มีสติระลึกรู้ทัน ในบางโอกาสบางขณะ ก็จะช่วยผ่อนคลายความรุนแรงของตัณหาที่บังเกิดขึ้นภายในใจได้ ในขั้นตอนของการพินิจพิจารณานั้น อาจจะให้รู้ในชั้นแรกว่าเป็นอะไร ใจเป็นเหนียวนึกใจไปเกิดความพอใจชอบใจในสิ่งเหล่านั้นจะเป็นรูปเป็นเสียงก็ตาม ก็ลองถามใจตัวเองว่า ความพอใจอยากอยากได้นั้นอยากได้ไปเพื่ออะไร และบุคคลจะได้คำตอบว่าบางอย่างนั้นเป็นความอยากที่เกินส่วน หรือเป็นความละโมบโลภเกินส่วนไป แม้จะได้มาแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร บางครั้งก็กลายเป็นเรื่องเล่นไป อย่างเช่นตัวอย่างว่ามีเครื่องใช้ชนิดเดียวกันหลายอย่าง แต่ในขั้นตอนของการใช้ก็ใช้เพียงอย่างเดียวครั้งเดียวก็เพียงอย่างเดียว การมีมากเกินไปก็เกินความจำเป็นเป็นภาระในการดูแลรักษา การสูญเสียเวลาไปโดยไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา ทำตัวให้กลายเป็นคนหนัก คือต้องแบกภาระเหล่านั้นเอาไว้ เพราะในชั้นของการแบกแล้วแม้แต่ขันธ์ทั้งห้าประการก็แบกกันหนักอยู่แล้ว ถ้าเกิดไปแบกกันอีกหลายๆเรื่อง ในที่สุดจิตใจก็จะหนักอึ้งไปด้วยสิ่งที่แบกเอาไว้ ดังนั้นท่านก็สอนให้มองในแง่ของประโยชน์ ว่าได้ประโยชน์อะไร เมื่อสอบถามถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้น จากสิ่งที่ตนใฝ่ฝัน ปรารถนาต้องการอยากได้ จะมีสิ่งเป็นอันมาก ที่บุคคลสามารถตัดกระแสความอยากในอารมณ์เหล่านั้นลงไปได้ เพราะว่าได้มาแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร หรือแม้จะเกิดประโยชน์ ก็ไม่คุ้มค่าที่จะ ลงทุนหรือเสี่ยง เพื่อได้มาซึ่งสิ่งเหล่านั้น การพิจารณาถึงลักษณะของตัณหาในอารมณ์ทั้งหลาย ก็ขึ้นอยู่กับว่า ในขณะใดอารมณ์ใดมันเกิดขึ้น ก็พิจารณาลักษณะของ อารมณ์เหล่านั้นในแต่ละขณะ ประการที่สองเรียกว่า ตีรณปริญญา คือเป็นการรู้ด้วยการพินิจพิจารณา ทรงสอนให้พิจารณาตัณหาเหมือนกับโรคที่มันเกิดขึ้นในกาย หรือเหมือนกับฝีที่กรัดหนอง หรือเหมือนกับไฟที่แผดเผา ทำไมพระพุทธเจ้าจึงทรง สอนให้เอาสิ่งที่เป็นรูปธรรมมาพิจารณาสิ่งที่เป็นนามธรรม เพราะรูปธรรมนั้นดูง่ายเห็นง่ายเข้าใจง่าย บุคคลที่เคยถูกฝีเป็นฝีแล้วก็กลัดหนอง จะรู้ถึงความเจ็บปวดรวดร้าวที่ถูกโรคนั้นเสียดแทง ทำให้เข้าใจถึงตัณหา ที่บังเกิดขึ้นแล้วเสียดแทงใจ ก็จะมีอาการรุนแรงมากน้อยแค่ไหนเพียงไร บังคับใจให้ส่าย บังคับใจให้เต้นใจไม่มีความสงบ พล่านไปในอารมณ์ต่างๆจนบางครั้งถ้าหากว่าความรู้สึกเหล่านั้นรุนแรง จะแสดงอาการวิปริตออกมาแม้ทางกายและก็ทางวาจา ความฟูขึ้นของใจความส่ายไปของใจ อาการดิ้นรนของใจ เป็นลักษณะของตัณหาที่บังเกิดขึ้น แรงมากหรือแรงน้อย ซึ่งในพระบาลีนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดง ลักษณะของตัณหาไว้โดยอเนกปริยายคือนัยยะต่างๆแต่สรุปแล้วก็พูดตามลักษณะความรุนแรงของตัณหาที่บังเกิดขึ้น เนื้อเปลวไฟที่ลุกไหม้มา สามารถแผดเผาทำลายสิ่งต่างๆที่ขวางหน้าตนไปได้ฉันใด ตัณหาที่บังเกิดขึ้นภายในใจนั้น จะไม่รู้จักคำว่าอิ่มคำว่าพอ อย่างที่ท่านบอกว่าทะเลไม่อิ่มด้วยน้ำ ไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อ ใจที่มีตัณหาก็ไม่อิ่มด้วยการสนองตอบ แม้จะให้สมบัติทั้งโลกหรือให้สมบัติทั้งแผ่นดิน หรือบางครั้งที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องพระเจ้ามันทาตุราช แม้พระองค์จะได้สมบัติในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และสมบัติในโลกมนุษย์ ก็ยังรู้สึกว่าน้อยอยู่นั่นเอง เพราะตัณหาที่เพียรพยายามตอบสนอง จึงไม่ใช่เป็นวิธีการแก้ไขปัญหา ดังนั้นจึงทรงสอนให้มองเห็นโทษ แล้วก็พยายามละบรรเทาลดความรุนแรงของตัณหาที่บังเกิดขึ้นในอารมณ์ ด้วยหลักปฏิบัติอย่างน้อยก็สองขั้นตอน ที่เรียกว่าตทังคปหาน คือการละในขณะนั้นๆในองค์นั้นๆในอารมณ์นั้นๆ โดยพิจารณาให้เห็นว่า ได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์ ถ้าได้ประโยชน์หรือประโยชน์นั้นน้อยเกินไป หรือไม่คุ้มค่ากับเวลาเงินทองที่ต้นสูญเสียไปก็บรรเทากระแสของตัณหานั้นลง หรือว่าในกรณีที่เป็นประโยชน์ ก็เฉพาะ เมื่อมองในแง่ของการสำเร็จประโยชน์ใจก็จะไม่ดิ้นมาก กรณีพึงดูตัวอย่างแม้ในเรื่องของปัจจัยสี่เช่นอาหารเครื่องนุ่งห่มเป็นต้น ถ้าบุคคลได้มองในแง่ของความสำเร็จประโยชน์ อย่างที่ทรงสอนให้พิจารณา ในขณะนั้นๆในขณะที่บริโภคอาหารในขณะที่ใช้เครื่องนุ่งห่ม ในขณะที่ใช้เสนาสนะในขณะที่ใช้ยาแก้ไข้ ทรงสอนให้พิจารณา ถึงผลประโยชน์ที่เรียกว่าสำเร็จประโยชน์ สำเร็จประโยชน์ได้ด้วยปริมาณเท่าไหร่ ก็ยินดีด้วยปริมาณเท่านั้น จะทำให้จิตใจของบุคคลมีอิสระมากยิ่งขึ้น หรือถ้าหากว่าในชั้นของการปฏิบัติที่สูงขึ้นไปกว่านั้น ก็อาจจะอาศัยหลักของกรรมฐาน คือการทำใจให้สงบจากตัณหาในอารมณ์ทั้งหลาย โดยใจไปจดจ่ออยู่สิ่งที่เป็นกุศลธรรมหรือสิ่งที่เป็นกลางๆแต่แก่อารมณ์ของกรรมฐานที่ทรงจำแนกแสดงไว้โดยอเนกปริยาย จะทำให้ใจเป็นอิสระได้อย่างน้อยก็ในขณะนั้นๆ และในชั้นต่อไปซึ่งถือว่า เป็นชั้นที่เป็นเป้าหมายอย่างแท้จริง ซึ่งทรงแสดงในเชิงเป้าหมายสูงสุด ได้แก่ปานะปริญญา คือการกำหนดรู้ด้วยการละตัณหา เมื่อบุคคลได้ศึกษาลักษณะของตัณหา โทษของตัณหา แล้วก็ให้พยายามดับตัณหาเหล่านั้น จนในที่สุดใจก็ปราศจากตัณหา แล้วเข้าถึงจุดสูงสุดในทางพระพุทธศาสนา แต่เรื่องของตัณหาไม่ใช่เรื่องจะละกันได้ง่ายๆ เพราะตัณหานั้นติดมาในชีวิตของบุคคล อย่างที่ท่านแสดงเอาไว้ ถึงการอุบัติบังเกิดในสังสารวัฏของคนว่ามีองค์ประกอบสามประการ คือกรรมังเขตตัง กรรมที่บุคคลกระทำไว้ทั้งดีทั้งชั่วและทั้งที่เป็นรูปฌานอรูปฌานก็ตาม เปรียบเหมือนพื้นดินหรืออุณหภูมิที่เกื้อกูลต่อการงอกเจริญเติบโตของพืช วิญญาณังบีชังวิญญาณหรือปฏิสนธิวิญญาณนั้นเปรียบเหมือนกระหน่อของพืช ที่พร้อมจะเจริญเติบโตเมื่อได้อุณหภูมิ อุณหภูมิที่เหมาะสม ตัณหาสิเนหัง ตัณหานั้นเป็นเหมือนกับยางเหนียวที่มีอยู่ภายในพืช ซึ่งก็หมายความว่าชีวิตนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ เพราะอิงอาศัยตัณหา การที่จะละตัณหาให้ได้ จึงต้องอาศัยความเพียรที่เป็นไปอย่างแรงกล้าทั้งทางกายและทางจิตใจ เป็นลักษณะค่อยๆบั่นทอนลดความรุนแรงในกระแสของตัณหาเหล่านั้น ซึ่งถ้ามองศึกษาพิจารณาดูให้ดีจะพบว่าธรรมะที่ทรงแสดงไว้ทุกขั้นตอน ต้องการจะลดความรุนแรงของตัณหาในอารมณ์ทั้งหลายนั่นเอง แม้แต่อะไร แม้แต่ข้อปฏิบัติที่เรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ คือประโยชน์ที่บุคคลจะพึงได้ในภพในชาติปัจจุบันนี้ เป็นลักษณะการครองเรือนครองสุขของบุคคลทั้งหลาย ทรงสอนให้มีความหมั่นขยันในการประกอบกิจการงานทั้งหลาย ในทางที่ชอบธรรม โดยมุ่งใช้ความเพียรพยายามแต่ก็คุมความเพียรพยายามเอาไว้ อย่าออกไป ละเมิดสิทธิทางทรัพย์สิน และผลประโยชน์ของบุคคลอื่น ให้รู้จักเก็บออมรักษาทรัพย์สมบัติเอาไว้ เพื่อไม่ให้รู้อำนาจแก่ตัณหา ในการได้มากใช้มากได้น้อยใช้มากเป็นต้น และคบหาสมาคมกับคนดี รู้กำลังในการใช้จ่ายทรัพย์ นั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นการคุมตัณหาเอาไว้ กำหนดไว้ภายในใจหรือกำหนดเป็นงบประมาณเอาไว้ ในการซื้อหาจับจ่าย สิ่งของในตลาดนั้นมีอยู่มาก จะเงินมีน้อยหรือแม้จะเงินมีมากตาม ก็ทรงสอนให้คุม ใจเอาไว้ อย่าปล่อยความอยากท่วมทับใจ จนถึงวิ่งไล่แสวงหาสิ่งเหล่านั้นกันมากเกินไป แต่แม้แต่การสอนในชั้นอื่นพวกอบายมุขก็ดี หรือบูรณะซ่อมแซมของเก่าไปใช้สอยก็ดี เป็นการสอนเพื่อควบคุมตัณหาทั้งนั้น ซึ่งก็หมายความว่าในขณะนั้นในระดับนั้นคนยังมีตัณหาอยู่ แต่ว่าแทนที่จะปล่อยให้ตัณหาครอบงำใจ ก็ทำใจอยู่เหนือกระแสของตัณหา ในบางเรื่องบางกรณี อะไรก็ตามถ้าหากว่า บุคคลยกจิตของตนยกใจของตนขึ้นสูง กว่าสิ่งเหล่านั้นได้ ก็จะเป็นไปในลักษณะคล้ายๆกับน้ำท่วมคนอยู่สูงกว่าน้ำก็ไม่เปียกน้ำกระแสของตัณหาที่ไหลบ่าท่วมทับใจของบุคคลก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน แล้วก็เกิดในอารมณ์ทั้งหกไม่ว่าจะเกิดแก่ใครก็ตามก็เกิดในอารมณ์หก เป็นตัณหาในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ธรรมารมณ์ทั้งหมด แต่ยามใดที่บุคคลทำใจอยู่เหนืออารมณ์เหล่านั้นได้ ตัณหาในอารมณ์เหล่านั้นก็ไม่เกิด ว่ากันตามหลักความเป็นจริงแล้ว บุคคลเราทั่วไปเนี่ย สามารถอยู่เหนือกระแสของตัณหาในอารมณ์ทั้งหลายได้เป็นอันมาก เช่นว่าคนบางคนแม้จะมีการแสดง มรสพด้วยดนตรีอะไรต่างๆ ได้ยินเรื่องเหล่านั้นก็ไม่เกิดสัทธตัณหา คือไม่เกิดความอยากที่จะฟัง ไม่เกิดความอยากที่จะดู ไม่เกิดความอยากที่จะไปเกี่ยวข้อง ซึ่งหมายความในยามนั้นขณะนั้นใจก็อยู่เหนือตัณหานั้น แต่เนื่องจากตัวกระตุ้นให้เกิดตัณหา มีความหลากหลายอยู่ในตัวของมันเอง บางคนอาจจะ หลุดพ้นจากกระแสตัณหาสายนั้นแต่ก็อาจจะไปเจอกระแสตัณหาเหล่าอื่น ดังนั้นในการปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนในแนวที่จะให้ระลึกรู้ทันอารมณ์ที่บังเกิดขึ้น อาจารย์ทั่วไปก็กำหนดละโดยนัยยะที่กล่าวแล้วคือกำหนดละด้วยองค์นั้นๆ และกำหนดละด้วยการใช้ความเพียรพยายาม ที่จะทำใจของตนให้สูงขึ้นจากกระแสของตัณหา เพื่อตัณหาจะไม่ท่วมทับใจมากเกินไป และในชั้นของการละ ที่ท่านเรียกว่าสมุจเฉทประหารคือละด้วยการตัดขาดนั้น โดยนัยยะที่สมบูรณ์จริงๆพูดถึงการละของพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถึงพระอรหันต์ แต่ในเชิงของการปฏิบัติบุคคลจะเห็นได้ว่า ผู้ปฏิบัติธรรมสามารถละได้ขาด ในจุดนั้นๆและหลายจุดด้วยกัน เช่นว่าตัณหาในรูปบางอย่าง เมื่อเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ผ่านกาลเวลามากขึ้น มีความ มีเหตุมีผลในการดำรงชีวิตมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ตัดกระแสตัณหาในรูปบางประการลงไปได้ เสียงบางชนิดบางประเภทบางเรื่องที่เคยสนใจพอใจฟังเสียเงินเสียทองไปฟังเสียงเหล่านั้น มันก็ตัดเสียงเหล่านั้นไปได้ หรือแม้แต่กลิ่นบางอย่าง ซึ่งในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งอาจจะแสวงหากลิ่นหอมต่างๆจากน้ำอบน้ำหอมเป็นต้น พอใจติดใจเพลิดเพลินยินดียอมเสียเงินเสียทองไปเพื่อแสวงหากลิ่นเหล่านั้น แต่ว่าถึงจุดหนึ่งก็ตัดกลิ่นเหล่านั้นได้ เลิกละไม่สนใจไม่พอใจ จนบางครั้ง อาจจะกลายเป็นความเหนื่อยหน่าย ความระอา แล้วเกิดความสงสารในบุคคลที่ ไปมัวมองหมกมุ่นเพลิดเพลินอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่น ซึ่งที่จริงตนเองก็เคย เพลิดเพลินพอใจยินดีมาก่อน นั้นแสดงเห็นว่าใจก็สูงขึ้นโดยลำดับ ในรสต่างๆก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน บุคคลก็ตัดรสบางชนิดลงไปได้ โดยไม่เกี่ยวข้อง ไม่เกาะเกี่ยวกับรสเหล่านั้นแม้แต่ ความคิดจะลิ้มจะดื่มจะรับประทานสิ่งเหล่านั้น นี่ก็เป็นการตัดขาดที่บุคคล สามารถเห็นได้ บางคนเป็นการตัดขาดตลอดชีวิตไปเลยทีเดียว ก็ถือว่าสำหรับท่านเองในจุดนั้นก็ไม่กำเริบจริงๆ ซึ่งก็ได้ความสงบใจ ยามที่ต้องเกี่ยวข้องกับอารมณ์เหล่านั้น ในขณะที่ใจคนอื่นดิ้นพล่านไปเราก็ไม่ต้องดิ้นพล่านไปกับเขา ใจก็สงบได้ ด้วยความเพียรพยายามละในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ ใจก็จะเบาขึ้น ธรรมดาสิ่งที่เบาก็ลอยขึ้นไปได้ใจของบุคคลที่เบาขึ้นก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกัน จะลอยขึ้นเหนือกระแสของตัณหาโดยลำดับ มีความโปร่งมีความเบามีความสบายมีความเยือกเย็นปรากฏขึ้น ซึ่งโดยวิธีนี้ บุคคลสามารถปฏิบัติได้ ในชีวิตประจำวัน แต่ผลที่ถาวรนั้นดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่า เป็นเรื่องที่จะต้องอิงอาศัยหลัก ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นได้สัมผัสผลเหล่านั้นมา นั่นก็คือการปฏิบัติ กระทำให้สมบูรณ์ในศีลในสมาธิและปัญญา เมื่อศีลสมาธิ ปัญญาสมบูรณ์ก็เข้าถึงจุดที่สมบูรณ์อย่างที่ทรงแสดงไว้แก่ท่านนันทมานวกะ แต่ในระดับที่ลดหลั่นลงมา ก็จะให้ความสุขความสงบความเยือกเย็นในชั้นนั้นๆเช่นโดยการปฏิบัติตามหลักของศีล มันก็ตัดกระแสของตัณหาชั้นหยาบลงไปได้ โดยการปฏิบัติในชั้นสมาธิ มันก็ตัดกระแสของตัณหาที่กลุ่มรุมใจได้ ในระดับใดระดับหนึ่งซึ่งก็ค่อยๆประณีตขึ้นไปโดยลำดับ และในตอนสุดท้ายแห่งพระพุทธดำรัสนั้น ได้ทรงแสดงว่าละอาสวะ ได้หมดสิ้นจึง ที่จริงอาสวะกับตัณหาเป็นการพูดถึงเรื่องเดียวกัน แต่พูดในแนวลึกหรือพูดในแนวตื้น ตัณหาเป็นการพูดถึงสิ่งที่ครองใจ สิ่งที่เข้าครอบงำใจของบุคคลแล้วก็ดิ้น แต่ถามว่าอะไรเข้ามาครอบงำใจก็บอกอาสวะนั่นเองขึ้นมาครอบงำใจ เวลาครอบงำใจเราก็เรียกว่าตัณหา แต่ว่าในตอนที่ หมกมุ่น ในตอนที่ ขังอยู่ภายในใจ หรือหมักหมมอยู่ภายในใจ ไม่ได้ฟูขึ้นมากระทบใจท่านก็เรียกว่าอาสวะ อาสวะจึงมีกามาสวะอาสวะคือกาม พอขึ้นมาสู่จิตก็เป็นกามตัณหา ภวาสวะอาสวะคือภพพอขึ้นมาสู่สู่จิตก็เป็น ภวตัณหา อวิชชาสวะอาสวะคืออวิชชาพอขึ้นมาสู่จิตมันก็เป็นได้ทุกตัณหา เพราะอะไรเพราะอวิชชานั้นเป็นรากเหง้าเป็นต้นข้าวของกิเลสทั้งมวล ดังนั้นเมื่อกล่าวถึงผลสูงสุด ตามที่ทรงแสดงแก่ท่านนันทมานวกะ คำว่ามุนีในความหมายที่แท้จริง ตามที่ทรงประสงค์ ก็หมายถึงพระอรหันตมุนี คือมุนีที่เป็นพระอรหันต์ เพราะท่านเหล่านั้นได้ผ่านพ้น การยึดถือการประพฤติปฏิบัติ ไม่ว่าในชั้นการสดับสับฟังในชั้นของศีลในชั้นของวัดในชั้นของมงคล ตลอดถึงในชั้นของความยึดติดในอารมณ์ต่างๆลงไปได้ แต่เมื่อกล่าวในส่วนส่วนที่ลดหลั่นกันลงมา สิ่งเหล่านั้นก็กลายเป็นเครื่องอิงอาศัยเป็นขั้นบันไดที่จะนำผู้ปฏิบัติก้าวเดินไป สู่จุดสุดยอดในทางพระพุทธศาสนาตามที่ได้ทรงแสดงเอาไว้ ต่อจากนี้ไปก็ขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป